สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่สองมานำเสนอ case study ที่ หก ค่ะ มาเริ่มกันที่ประวัติของผู้ป่วยเลยนะคะ ผู้ป่วยเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีมาพบแพทย์แผนกผู้ป่วยนอกด้วยอาการไข้ เจ็บคอ ผิวหนังมีผื่น มีแผลในปาก น้ำหนักลดและท้องเสียเรื้อรังมาประมาณ สอง เดือน ประวัติของเขาก็คือโสด เคยได้รับการผ่าตัดหนึ่งครั้ง ไม่ได้รับประทานยาชนิดใดและไม่มีการแพ้ยา มีคู่นอนหลายคนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ
ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นการพูดผลทางห้องแลบนะครับ ก็คือผลที่มีความแตกต่างและมีความผิดปกติไปนะครับ ก็เช่นผล ซี ดี สี่ นะครับ ที่มีค่าน้อยลงครับบ่งบอกถึงได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับยาที่เป็นแอนตี้ไวรัลนะครับ และผล anti HIV ที่มีค่า positive เนี่ยบ่งบอกได้ว่าผู้ป่วยมีการติดเชื้อ HIV ครับ และค่า plasma viral load ที่มีค่าที่มีค่ามากกว่าปกติเนี่ยบ่งบอกได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยมี อาร์ เอ็น เอ ของ HIV ในร่างกายที่สูงครับหน้าถัดไปครับ
สำหรับ แอล โอ ที่ หนึ่ง จะเป็นการอธิบายความหมายและสาเหตุของเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ Human Immunodeficiency Virus หรือ เอช ไอ วี เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของเรโทรไวรัส เมื่อเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ก็จะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวประเภท ซี ดี สี่ ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาในร่างกาย ดังนั้นเมื่อเชื้อ เอช ไอ วี ทำลาย ซี ดี สี่ จึงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานบกพร่อง และอาจเกิดโรคแทรกซ้อนเข้ามาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นนะคะ เชื้อ เอช ไอ วี จึงเป็นสาเหตุของโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือโรคเอดส์ค่ะ ถัดไปค่ะ สำหรับสายพันธุ์ของเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ สามารถแบ่งได้ตามลักษณะทางพันธุกรรมออกเป็น สอง ชนิด คือ เอช ไอ วี Type วัน ซึ่งจะพบมากในแถบทะเลทรายซาฮารา หรือประเทศที่กำลังพัฒนา ส่วน เอช ไอ วี Type ทู นะคะ จะพบหลักๆในแอฟริกาตะวันตกและอินเดียค่ะ และจะพบว่า เอช ไอ วี Type ทู นะคะ จะมีความรุนแรงในการเกิดโรคน้อยกว่า เอช ไอ วี Type วัน ค่ะ ถัดไปค่ะ
ถัดมานะคะคือการแบ่งระยะของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จะแบ่งออกเป็น สาม ระยะค่ะ ระยะแรกของการติดเชื้อเรียกว่าระยะเฉียบพลัน เป็นช่วงระหว่าง สองถึงสี่ สัปดาห์หลังจากติดเชื้อมานะคะ ผู้ป่วยในระยะนี้จะมีเชื้ออยู่ในเลือดเนี่ยเป็นจำนวนมาก และแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ง่ายค่ะ ในระยะนี้นะคะ ผู้ที่ติดเชื้อส่วนมากเนี่ยจะเริ่มมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดค่ะ มีไข้เจ็บคอ ต่อมน้ำเหลืองโต ปวดเมื่อยตามร่างกาย มีผื่นปวดหัว อาการเหล่านี้นะคะ จะเรียกว่า acute retroviral syndrome หรือว่าตัว เอ อาร์ เอส ค่ะ เป็นอาการที่ร่างกายตอบสนองต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ต่อมาคือระยะสงบทางคลินิกค่ะ เป็นระยะที่ร่างกายยังคงมีเชื้อไวรัสอยู่ แต่มีอัตราการเพิ่มปริมาณขึ้นของไวรัสอยู่ในระดับต่ำค่ะ ทำให้ผู้ป่วยไม่แสดงอาการใดๆออกมาให้เห็นค่ะ บางครั้งระยะนี้นะคะ ถูกเรียกว่าระยะติดเชื้อเรื้อรังค่ะ อาจใช้เวลานานกว่า สิบ ปีนะคะ กว่าไวรัสจะทำลายระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ระยะสุดท้ายนะคะ ก็คือระยะโรคเอดส์ค่ะ หากผู้ป่วยไม่ได้รับประทานยาหรือว่าไม่ได้รับยาอย่างต่อเนื่องนะคะ จะส่งผลให้เชื้อ เอช ไอ วี นะคะ เพิ่มขึ้นจำนวนแล้วก็ทำลายระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เป็นเหตุให้อาการของผู้ป่วยนะคะ เข้าสู่ระยะเอดส์ซึ่งเป็นระยะที่มีความรุนแรงที่สุดในการติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ เพราะมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อฉวยโอกาสค่ะ เช่นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อรา หน้าถัดไปค่ะ ถัดมานะคะก็คือสาเหตุการติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ เชื้อ เอช ไอ วี นะคะจะติดต่อผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันมากที่สุดค่ะ การใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ค่ะ สำหรับผู้ใช้ยาเสพติดแบบฉีดนะคะ เชื้อ เอช ไอ วี จะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หากมีการใช้เข็มฉีดยาหรือกระบอกฉีดยาร่วมกับผู้อื่น ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ เชื้อ เอช ไอ วี นะคะสามารถติดต่อผ่านแม่ไปสู่ลูกได้ในระหว่างตั้งครรภ์คลอดหรือว่าให้นมบุตร และเชื้อ เอช ไอ วี นะคะยังสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านทางช่องบาดแผลเล็กๆค่ะที่ฉีกขาด เช่นที่ช่องทวารหนักอวัยวะเพศหญิงเพศชายแล้วก็ช่องปากค่ะ สุดท้ายเลยนะคะก็คือเชื้อ เอช ไอ วี นะคะจะไม่ติดต่อผ่านทางน้ำลาย ดังนั้นเราจะไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผ่านทางการจูบการกินน้ำหรือว่าการกินอาหารร่วมกันค่ะ หรือการใช้ช้อนร่วมกันรวมไปถึงการกอดจับมือไอจาม การใช้ห้องน้ำร่วมกันก็ไม่ใช่ช่องทางที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ค่ะหน้าถัดไปค่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็น pathogenesis แล้วก็ pathophysiology นะคะสไลด์ถัดไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะมารู้เกี่ยวกับ life cycle ของ HIV ก่อนนะคะ โดยจะมี เจ็ด ขั้นตอนดังสไลด์ที่โชว์ไว้นะคะ โดยที่เชื้อ HIV จะเข้าสู่เซลล์โดยการใช้ไกลโคโปรตีน หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด นะคะ จับเซลล์แล้วเข้าสู่เซลล์ จากนั้นจะมีเอนไซม์ reverse transcriptase ย่อย อาร์ เอ็น เอ ไปเป็น ดี เอ็น เอ แล้วก็จะมี integrase จำลอง ดี เอ็น เอ เพิ่มจำนวนเข้าไปแฝงตัวใน host ดี เอ็น เอ กลายเป็น อาร์ เอ็น เอ็ม ชนิดใหม่ แล้วก็จะถูกใช้เป็นจีโนมสร้างเป็นโปรตีนไวรัสใหม่ต่อมาค่ะ จากนั้นจะเคลื่อนที่ไปที่ผิวเซลล์แล้วก็ออกสู่ target cell ต่อไปค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ HIV นะคะ ยังมีกลไกในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกัน หรือว่าส่งผลกระทบต่อการทำงานขององค์ประกอบในภูมิคุ้มกันแบบ innate ในรูปแบบต่างๆ เช่น หนึ่ง ก็คือจะมี natural killer T cell หรือว่า เอ็น เค T cell นะคะ จะถูกยับยั้งโดยเซลล์ plasmacytoid dendritic cell ที่ติดเชื้อเนื่องจากว่าเซลล์ เอ็น เค T cell จะตอบสนองต่อ type one interferon ที่หลั่ง plasmacytoid dendritic cell ลดลงนะคะ สอง ก็คือจะมีไกลโคโปรตีน สี่สิบเอ็ด แล้วก็ complement protein ที่จะช่วยเอื้อให้เชื้อไวรัส หรือว่าองค์ประกอบอื่นๆในเชื้อไวรัสเป็นอิสระมากขึ้นโดยการถูกจับกับแอนติบอดี สาม ก็คือจะมีไกลโคโปรตีน สี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ดึง host factor H มาเพื่อช่วยในการ ช่วยให้ไวรัสหลุดออกจากการถูกจับกินโดยแอนติบอดี สี่ ก็คือจะมี particle ที่สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดการยับยั้งการทำงานของอินเตอร์เฟอรอนเบต้า แล้วก็ปล่อยให้ไวรัสเพิ่มจำนวนได้อย่างอิสระค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นตัวของ adaptive ค่ะหนึ่งก็คือจะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเซลล์ของ macrophage ที่ติดเชื้อ แล้วก็ตัวของ T เซลล์ที่ไม่ติดเชื้อ จะนำไปสู่การส่งผ่านหรือว่าการถ่ายทอดเชื้อได้ สอง จะมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ซี ดี สี่ T เซลล์ที่ติดเชื้อ และเซลล์ macrophage ที่ไม่ติดเชื้อจะส่งผลให้เกิดการกระตุ้น anti apoptotic signal จะทำให้เซลล์ที่ติดเชื้อไม่ถูกทำลาย แล้วก็ยังคงอยู่ในร่างกายเรา สาม คือตัวของ macrophage ที่ติดเชื้อไวรัสจะหลั่ง cytotoxic factor ที่ทำให้เกิดการตายแบบ apoptosis ได้ และมีการเซลล์ที่ไม่ได้ติดเชื้อจะตายได้ เช่นพวก ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด จะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า bystander effect สี่ คือตัวของ dendritic cell ที่ติดเชื้อไวรัสจะหลบหลีกการกำจัดของ ซี ดี แปด T cell โดยการแสดงออกของ epitope ที่หลากหลาย และมีการลดการแสดงออกของ บี เจ็ด และ เอ็ม เอช ซี โมเลกุล ห้า ตัวของเชื้อไวรัสยังกระตุ้นให้มีการแสดงออกที่มากขึ้นของ pro-inflammatory cytokine และไปลดการแสดงออกของ apoptotic signal ในเซลล์ของ macrophage ที่ติดเชื้อ จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า viral latency และ หก ตัวของ dendritic cell ที่ติดเชื้อไวรัสจะกระตุ้นให้ตัวของ T cell มีการแสดงออกของ negative co-stimulatory molecule จะส่งผลให้การทำหน้าที่ของการตอบสนองต่อระบบภูมิคุ้มกันของ T cell บกพร่องไป ถัดไปค่ะ ถัดมาจะเป็นการทำงานที่ผิดปกติไปของ T cell เมื่อติดเชื้อ HIV ค่ะ โดยการติดเชื้อ HIV นี้จะทำให้การทำหน้าที่ของ T cell ผิดปกติไป รวมถึงการอ่อนแรงลงและการลดจำนวนของ ซี ดี สี่ T cell ได้ค่ะ หนึ่ง คือตัวของ เอช ไอ วี วัน Viral Protein U Mediate Human Leukocyte Antigen C Downregulation ก็คือตัวโดยปกติแล้ว Human Leukocyte Antigen เราจะนำเสนอเปปไทด์แอนติเจนให้กับตัวของ ซี ดี แปด T cell ส่งผลให้เกิดการกระตุ้น Cytotoxic Mechanism เพื่อกำจัดเชื้อที่เพื่อกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส โดย เอช ไอ วี วัน เนี่ยจะสามารถทำให้เกิดการลดลงของ Human Leukocyte Antigen A และ Human Leukocyte Antigen B โดยการใช้ไวรัสโปรตีน เนฟ และมีการลดการแสดงออกของ Human Leukocyte Antigen C โดยการใช้ Viral Protein U ค่ะ ถัดมาอันที่สองจะเป็นการเพิ่มขึ้นของ Cytotoxic Lymphocyte Associated Protein สี่ ค่ะ หรือว่า ซี ที แอล เอ โฟร์ โดย HIV specific ซี ดี โฟร์ T cell จะสัมพันธ์กับการดำเนินของโรคและการเกิด reversible immune dysfunction ได้ด้วยค่ะ ตัวของ T cell จะสามารถอ่อนแรงลงได้เนื่องจากว่าการสัมผัสกับแอนติเจนตลอดเวลาและยาวนาน กลไกก็คือตัวของ ซี ที แอล เอ โฟร์ เป็น co-inhibitory receptor ที่จะจับ บี เจ็ดสิบเอ็ด หรือว่า ซี ดี แปดสิบ และ บี เจ็ดสิบสอง หรือว่า ซี ดี แปดสิบหก เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นให้ ซี ดี ยี่สิบแปด และไปยับยั้งการกระตุ้นของ T cell ด้วย นอกจากนี้การแสดงออกของ ซี ที แอล เอ สี่ ยังทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของ H I V specific ซี ดี โฟร์ T cell และการเพิ่มขึ้นของการแสดงออกของ ซี ที แอล เอ โฟร์ สัมพันธ์กับการดำเนินของโรคด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นการศึกษาในระดับ transcriptional analysis ของ H I V specific ซี ดี เอท T cell ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามี programmed death วัน หรือว่า พี ดี วัน นี้ไปยับยั้งการทำหน้าที่ของ T cell โดยการเพิ่มขึ้นของ Basic Leucine Zipper Transcription Factor A T F like หรือว่า B A T F โดยกลไกคือ H I V specific ซี ดี แปด T cell มีการแสดงออกของ พี ดี วัน และมีการเพิ่มขึ้นของยีนที่สัมพันธ์กับ พี ดี วัน signaling กลไก พี ดี วัน จะเพิ่ม B A T F เพื่อที่จะไปลดการเพิ่มจำนวนของ T cell และลดการหลั่งไซโตไคน์ นอกจากนี้ตัวของ ซี ดี แปด T cell จากผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จะยังมีการเพิ่มความไวต่อการเหนี่ยวนำของ ซี ดี เก้าสิบห้า หรือว่า ฟาส ให้เกิดการอะพอพโทซิสได้ค่ะ ถัดไปค่ะ
ค่ะถัดมาจะเป็นอาการของโรค เอช ไอ วี ค่ะมีโดยมีดังนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีปอดอักเสบสูญเสียความทรงจำอาการซึมเศร้า แล้วก็อาการทางระบบประสาทอื่น ๆ ค่ะ แล้วก็มีท้องเสียเรื้อรังนานกว่า หนึ่ง สัปดาห์ เหนื่อยผิดปกติ อาการไข้ที่กลับมาเป็นซ้ำๆ เหงื่อออกตอนกลางคืนกลางคืน น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว มีผื่นตามผิวหนังในช่องปาก จมูก แล้วก็เปลือกตาค่ะ แล้วก็ฝีปาก อวัยวะเพศ และทวารหนัก มีอาการบวมที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอ แล้วก็รักแร้ แล้วก็ขาหนีบค่ะ ถัดไปค่ะ
ครับ ถัดมานะครับจะเป็น description special test used to the diagnosis of H I V ครับ เทคนิคการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ การตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อ เอช ไอ วี ทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะครับ นิยมใช้เป็น สอง กลุ่มนั่นก็คือการตรวจแอนติบอดีจำเพาะกับการตรวจส่วนประกอบของเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ได้แก่สารพันธุกรรมหรือแอนติเจนของเชื้อนะครับ โดยการตรวจในแต่ละกลุ่มนะครับ จะใช้การตรวจในช่วงเวลาที่ต่างกัน ดังรูปนี้นะครับ แบ่งการวินิจฉัยนะครับออกเป็น สี่ กลุ่มนะครับ ใน marker ที่ใช้ตรวจพบนะครับหลังการติดเชื้อระยะ เอช ไอ วี ระยะต่างๆนะครับ ระยะแรกนะครับระยะ excrete นะครับคือมีการเจริญของเชื้อภายในเซลล์นะครับ ก็คือไม่สามารถตรวจพบ marker ใดในพลาสมาได้นะครับ ส่วนระยะ acute infection นะครับสามารถตรวจพบ เอช ไอ วี อาร์ เอ็น เอ เอช ไอ วี พี ยี่สิบสี่ antigen แล้วก็ เอช ไอ วี antibody ครับตามลำดับนะครับหลังการติดเชื้อ นอกจากนี้นะครับการตรวจ เอช ไอ วี antibody นะครับด้วยน้ำยารุ่นที่ สาม หรือ สาม generation นะครับตรวจพบได้เร็วกว่ารุ่นที่ สอง กับรุ่นที่ หนึ่ง ตามลำดับนะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดการตรวจเพื่อระบุ recent infection นะครับณเวลาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ที่คาดว่าหลังติดเชื้อนะครับ การทดสอบทางห้องปฏิบัติการนะครับ เกี่ยวข้องกับการผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ เป็นการแบ่งการตรวจเพื่อวินิจฉัยนะครับ การติดเชื้อ และก็ติดตามผู้ป่วยนะครับ เอช ไอ วี เนี่ยทางห้องปฏิบัติการมี สาม วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งเนี่ยเป็นการตรวจหาแอนติบอดีนะครับต่อเชื้อ เอช ไอ วี นะครับหรือว่า anti เอช ไอ วี นะครับเป็นการตรวจแอนติบอดีหลังจากการติดเชื้อไวรัสมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยแอนติบอดีที่ตรวจพบนะครับจะเป็น anti IgG แล้วก็สามารถตรวจพบ anti IgM ได้นะครับในระยะแรก แล้วก็แบ่งเป็นการตรวจเป็น screening test กับ confirmatory test นะครับ ตรวจหาส่วนประกอบของไวรัสนะครับ ลักษณะการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ เป็นการติดเชื้อแบบยืดเยื้อนะครับ การตรวจพบส่วนประกอบของไวรัสเนี่ยจึงมีอยู่ในร่างกายนะครับ แบ่งออกเป็น สอง วิธีนะครับ ก็คือการตรวจตรวจหาแอนติเจนนะครับ เป็นการตรวจโปรตีนที่จำเพาะของไวรัสนะครับ เช่น โปรตีนอ่าแกนกลางของเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ด้วยวิธี ELISA นะครับ สามารถตรวจพบนะครับแอนติเจนได้ในช่วงที่แอนติบอดียังไม่ปรากฏนะครับ หรือเรียกว่า window period นะครับ และในระยะระยะท้ายที่เข้าสู่ระยะเอดส์นะครับ แล้วก็การตรวจหาจีโนมของไวรัสนะครับ เป็นการตรวจหาตำแหน่งของจีโนมบนไวรัสที่อยู่ในสภาพ proviral ดี เอ็น เอ นะครับ โดยวิธี polymerase chain reaction นะครับ หรือการตรวจหา อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสในพลาสมาและสารคัดหลั่งนะครับ ด้วยวิธี reverse transcriptase polymerase chain reaction ครับ แล้วก็การตรวจ nucleic acid หรือว่า เน็ต นะครับ หา เอช ไอ วี อาร์ เอ็น เอ นะครับ โดยการตรวจหาจีโนมในพลาสมาซึ่งมีหลายวิธีนะครับ หรือ viral load นะครับ หลายวิธีที่กล่าวนำมานั้นก็คือ reverse transcriptase หรือว่า Barnes ดี เอ็น เอ assay หรือว่า nucleic acid ครับ หรือ subsequent based assay นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเพาะเลี้ยงเชื้อและแยกเชื้อไวรัสนะครับ วิธีนี้นะเป็นวิธีมาตรฐานในการตรวจหาเชื้อไวรัสนะครับ แล้วก็สามารถเพาะเลี้ยงเชื้อไวรัสตามสิ่งส่งตรวจที่แยกในระยะต่างๆ ของการติดเชื้อนะครับ ถัดมาจะเป็นอ่า screening test กับ confirm test นะครับ screening test เนี่ยเป็นขั้นตอนในการตรวจหาแอนติบอดีสามารถพบในห้องปฏิบัติการทั่วไปนะครับ ส่วน confirmatory test เนี่ยเป็นการกรณีที่ให้ผลตรวจคัดกรองเนี่ยเป็นบวก แล้วก็นำมาทดสอบซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า ELISA นะครับ หรือว่า Enzyme Linked Immunoabsorbent Assay นะครับ เป็นวิธีที่พัฒนาขึ้นนะครับ โดยใช้แอนติเจนที่เตรียมมาจากเซลล์เพาะเลี้ยงเชื้อนะครับ แต่พบว่ามีการปนเปื้อนโปรตีนของเซลล์การเพาะเชื้อนะครับ จึงพัฒนามาเป็นแอนติเจนที่เตรียมจากวัสดุพันธุวิศวกรรมนะครับ หรือว่า recombinant protein นะครับ แล้วก็ systemic peptide นะครับ เป็นการนะครับตรวจที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะว่าทำได้ง่ายไม่แพงมีความไวมาก แล้วก็มีความแม่นยำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็นะครับสามารถตรวจทดสอบได้คราวละจำนวนมากๆครับ จึงเป็นวิธี screening test นะครับที่นิยมนะครับ แล้วก็มีหลักการด้วยสามวิธีด้วยกันนะครับ indirect ELISA นะครับ Double Antigen Sandwich ELISA แล้วก็ Competitive ELISA นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้ Indirect ELISA นะครับกับ Sandwich ELISA เนื่องจากมีความไวนะครับมากกว่า Competitive ELISA นะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีตัวอย่างเนี่ยจำนวนมากก็ใช้เครื่องวิเคราะห์นะครับ Automatic Processing นะครับ ตรวจวัดแทน manual นะครับ แล้วก็การตรวจวัดด้วยเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัตินะครับ เป็นการตรวจวิธี ELISA ในระบบปิดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการนำน้ำยามาใช้พัฒนาสำหรับเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติอีกหลายวิธีนะครับ ถัดมาจะเป็นการเกาะกลุ่มเจลาตินนะครับ หรือว่า gelatin particle agglutination นะครับ เป็นวิธีง่ายมีความจำเพาะและก็มีความไวใกล้เคียงกับ ELISA นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษที่มีราคาแพงนะครับ วิธีนี้เนี่ยทำโดยการเจือจางพวกเซรั่มหนึ่งต่อแปด กับ หนึ่งต่อสิบหก ครับนำเซรั่มนะครับที่ไม่ได้เคลือบด้วยแอนติเจนนะครับลงในหลุมเจือจาง หนึ่งต่อแปด ครับ แล้วก็แอนติเจนที่เราทราบนะครับ หรือว่าอนุภาคแอนติเจนที่เคลือบด้วยแอนติเจนนะครับลงในเจือจางที่หลุม หนึ่งต่อสิบหก ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ แล้วก็ตรวจ anti HIV นะครับ Rapid Test นะครับหมายถึงการทดสอบตามห้องปฏิบัติการที่ให้ผลรวดเร็วภายใน สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ Simple Assay เนี่ยหมายถึงการทดสอบง่ายๆ อ่านผลภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ Immunoconcentration นะครับ หรือว่า dot blot นะครับ เป็น Rapid Assay นะครับ ที่ใช้หลักการ Double Antigen Sandwich อี ไอ เอ นะครับ โดยการเติมตัวอย่างลงไปลงบน membrane นะครับ แล้วแอนติเจนนะครับที่มีการเคลือบอยู่เนี่ยจึงแล้วก็เติม biotinidase นะครับ HIV antigen ลงไปจับกับแอนติบอดีที่จำเพาะกับแอนติเจนบน membrane แล้วก็ตรวจปฏิกิริยาต่อไปนะครับ โดยใช้อ่า streptavidin นะครับเอนไซม์แล้วก็ conjugate แล้วก็ substrate ตามลำดับนะครับ Immunochromatography นะครับ หรือ lateral flow assay นะครับ เป็น rapid assay นะครับ ที่ใช้หลักการ double antigen sandwich immunoassay นะครับ โดยการเติมตัวอย่างลงไปใน sample นะครับ ซึ่งมีแอนติเจนเคลือบอยู่นะครับ แล้วก็ในตรงนี้นะครับจะเป็น conjugate นะครับ เช่น colloidal gold นะครับ บรรจุอยู่ก่อนแล้วนะครับ เมื่อแอนติบอดีที่จำเพาะนะครับจับกับตัวสาร conjugate นะครับ เกิด immunocomplex แล้วก็เคลื่อนที่ liquid นะครับ chromatography ไปยัง test line แล้วก็ control line บนแถบการทดสอบที่มีแอนติบอดีต่อเชื้อ HIV นะครับทำให้เกิดสีบน test line ซึ่งมีการเคลือบของแอนติเจนไว้อยู่นะครับ แล้วก็ส่วน control เนี่ยจะเคลือบ anti HIV ไว้ครับ Particle agglutination นะครับ เป็น simple assay นะครับที่ใช้หลักการการเกาะกลุ่มนะครับของแอนติเจนของเชื้อ HIV นะครับเคลื่อนไว้บนเม็ดเจลาติน โดยให้ทำปฏิกิริยาบนตัวอย่างลงในถาดหลุมนะครับ หากเซรั่มมีแอนติบอดีต่อเชื้อ HIV นะครับจะทำปฏิกิริยากับแอนติบอดีบนเม็ดเจลาตินนะครับ แล้วก็เกาะกลุ่มเป็นร่างแหเกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่ไม่มีการเกาะกลุ่มบนเม็ดบนเม็ดเจลาตินนะครับ จะเป็นเม็ดกระดุมครับ
เป็น Confirm Test นะคะ จะเริ่มกันที่ Western Blot นะคะ โดยหลักการของวิธีนี้คือแยกโปรตีนของไวรัสด้วยกระแสไฟฟ้าในเจลและถ่ายโปรตีนลงบนแผ่นเซลลูโลสเมมเบรนนำมาทดสอบกับซีรั่มโดยใช้หลักการทดสอบเอนไซม์อิมมูโนเอสเซย์เพื่อตรวจหาแอนติบอดีในซีรั่มที่ทำปฏิกิริยากับแอนติเจนของไวรัสแต่ละชนิด ถ้าพบว่ามีแถบสีเกิดขึ้นตำแหน่งแอนติเจนหลายแถบ ก็บ่งชี้ว่ามีแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัส ถ้าไม่พบแถบของปฏิกิริยาเลยถือว่าได้ผลลบ แต่ถ้ามีแถบเกิดขึ้นแต่ไม่ครบตามหลักเกณฑ์ ถือว่าแปลผลไม่ได้ค่ะ ควรแนะนำให้ตรวจเลือดซ้ำหนึ่ง สอง และ หก เดือนต่อมา หน้าถัดไปค่ะ ต่อไปจะเป็น indirect immunofluorescence assay นะคะ เป็นวิธีตรวจยืนยันอีกวิธีหนึ่ง โดยจะประกอบไปด้วยชุดน้ำยาสไลด์แก้วชนิดหลุมเคลือบด้วยเซลล์ เอ็ม ที สี่ ที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม วิเคราะห์โดยแอนติบอดีในซีรั่มปะทำปฏิกิริยากับแอนติเจนของเชื้อ เอช ไอ วี ในเซลล์ แล้วตรวจจับด้วย Anti Human ไอ จี จี Fix นะคะ ซึ่งจะเรืองแสงโดยเมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ฟลูออเรสเซนต์ วิธี ไอ เอฟ เอ มีความจำเพาะใกล้เคียงกับวิธี Western Blot แต่มีความไวน้อยกว่า และจำเป็นต้องอาศัยผู้ที่มีประสบการณ์ในการอ่านผลค่ะ ต่อไปจะเป็น Radio Immunoprecipitation Assay นะคะ เป็นวิธีตรวจยืนยันวิธีที่มีหลักการคล้ายกับ Western Blot วิธีการยุ่งยากต้องเลี้ยงเชื้อในอาหารที่มีกรดอะมิโนที่ติดฉลากด้วยสารรังสี ตกตะกอนแอนติเจนที่จับกับแอนติบอดีในซีรั่มด้วยโปรตีน A แยกโปรตีนด้วย เอส ดี เอส พี เอ จี อี และทำ Autoradiography ต้องใช้ห้องปฏิบัติการที่มีความปลอดภัยสูงและห้องปฏิบัติการกัมมันตภาพรังสีจึงไม่เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยถัดไปค่ะ
กระบวนการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี นะครับในห้องปฏิบัติการนะครับตามแนวทาง ห้า ซี ขององค์การอนามัยโลกนะครับก็คือ Conscious Counseling นะครับ Confidential Conscious Test Result แล้วก็ Connection to Care นะครับแนวทางการวินิจฉัยการติดเชื้อทางห้องปฏิบัติการนะครับสำหรับผู้ใหญ่และก็เด็กที่มีอายุ ยี่สิบสี่ เดือนขึ้นไปนะครับโดยใช้ชุดตรวจนะครับที่ตรวจได้ทั้งแอนติเจนและก็แอนติบอดีนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นแนวทางการวินิจฉัยการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับทางห้องปฏิบัติการสำหรับผู้ใหญ่และก็เด็กที่มีอายุ ยี่สิบสี่ เดือนขึ้นไปนะครับโดยใช้ชุดตรวจนะครับที่มีเฉพาะแอนติบอดีเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตาราง laboratory result นะครับเวลารายงานครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการวินิจฉัยเชื้อไวรัส เอช ไอ วี นะครับสำหรับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแลบการวินิจฉัยนะครับ เพื่อใช้การรักษาผู้ป่วยได้ทันท่วงทีนะครับ ก็คือ collecting sample to test for resistance to เอช ไอ วี drug นะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการรักษาและการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับการป้องกันนะคะ สามารถทำได้โดยใช้ถุงยางอนามัย ใช้ยาป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี ตรวจหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ตรวจเชื้อ เอช ไอ วี ขณะตั้งครรภ์ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ และหลีกเลี่ยงการใช้เข็มหรืออุปกรณ์ฉีดยาร่วมกับผู้อื่นค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับสำหรับการรักษาโรคเอดส์นะคะนะคะ ปัจจุบันการรักษาทำได้โดยการให้ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี โดยสูตรยาต้านไวรัส เอช ไอ วี จะให้รวมกันตั้งแต่ สาม ชนิดขึ้นไป โดยตัวยาจะทำหน้าที่ในการหยุดการแบ่งตัว เพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสเพิ่มจำนวนได้ค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้คือ หนึ่ง Nucleoside Reverse Transcriptase Inhibitor สอง Non-Nucleoside Reverse Transcriptase Inhibitors และ สาม Protease Inhibitor ค่ะ ต่อไปก็จะ เป็นหน้าสรุปนะคะ สำหรับ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ